สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้มีรถทาทาตัวซุปเปอร์เอทนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้เป็นทาทาดีเซลเครื่อง 1,400นะฮะ ครับ ปี 2012 นะฮะ ให้ดูสภาพโดยรวมภายนอกก่อนนะฮะ โดยรวมภายนอกนะฮะอันนี้เก็บงานใหม่หมดแล้วนะฮะแล้วก็จะมียางใหม่นะครับยางใหม่4เส้นนะฮะตัวนี้ ยางใหม่4เส้นเลย รถพร้อมใช้แน่นอนนะครับคันนี้ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนภายนอก ยางใหม่4เส้นแอร์เย็นเพลงเพราะนะเครื่องโอเคนะฮะ เครื่องเกียร์โอเคนะใช้ได้ปกตินะครับ ซื้อไปใช้ได้เลย กระบะสวยๆครับกระบะ ตามนี้เลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาอยู่นะฮะตัวนี้นะฮะ สำหรับ เข้าในเมืองนะขนของเล็กๆน้อยๆตามซอกตามอะไรนะเข้าได้สบาย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดูนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องดู เบื้องต้นดูภายในก่อน ภายในนะครับก็จะประมาณนี้เลย รถคันนี้มาอยู่ที่ 60,000 กว่าโลนะ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูกันนะ มาอยู่ที่ 65,000 กิโล เครื่องติดง่ายนะครับ แอร์เย็น เผื่อท่านใดกำลังหาอยู่นะตัวนี้เอาไว้ใช้งานนะฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลัง มองหาทาทาตัวนี้ฮะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ 0802222002 นะ รถขายต้องสวยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะเป็นทาทาซุปเปอร์เอทนะฮะทาทาซุปเปอร์เอทอันนี้ก็ ภาษีเต็มนะภาษีปี 65 นะฮะภาษีเต็มๆนะครับไม่ขาดนะฮะ จัดการให้เสร็จเรียบร้อยอันนี้พร้อมใช้แน่นอนครับ ท่านใดสนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับกับอู่ช่างต้นทาทา
Ay, running out of breath, I've been running out of energy.
ชลบุรีนะฮะ
Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about us, but they're talking to an enemy.
เรื่องรถทา ทา นึกถึงช่างต้นทาทา
I've been broken down like my food in my stomach.
ชลบุร
Hating these feelings, but act like I love it.
ี
I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane.
0802222002